วันนี้อาตมาภาพได้เดินทางมาที่ เขาเรียกว่าวัด จุดกำเนิดที่อาตมาได้เคยบรรพชาเป็นสามเณร เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ก็คือวัดศรีสว่างบ้านไร่ใต้ตำบลไร่ใต้ อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี หลังจากที่ได้เดินทางมาจากสหรัฐอเมริกาเมื่อวานนี้ สิ่งที่จะต้องทำในเบื้องต้นก็คือมาไหว้อัฐิของโยมมารดาบิดา ซึ่งท่านได้ล่วงลับดับขันไปเมื่อ สองปีที่ผ่านมาแต่ก่อนอื่นเนี่ยอาตมาภาพก็ต้องมาเขาเรียกว่ากราบถวายความเคารพแด่พระอุปัชฌาย์ของอาตมาเมื่อครั้งที่อาตมาบรรพชาเป็นสามเณร ได้รับการบรรพชาจากพระครูทักษิณเขตมงคลซึ่งเป็นอดีตเจ้าวาด วัดศรีสว่าง วันนี้ก็จะเข้าไป กราบถวายความเคารพท่านและอีกสักครู่ก็จะมาไหว้อัฐิของโยมมารดาบิดา อยู่วัดวาอารามเนี่ยวัดวาอารามนับวันมันก็ยิ่งแย่ไปเรื่อยๆคือ โบราณสถานโบราณวัตถุนี่มันมีเยอะแยะเขาเรียกว่าเป็นวัดที่ยิ่งใหญ่มากๆถ้าอยู่ใน ต่างจังหวัดก็ถือว่ายิ่งใหญ่แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือเมื่อพระสงฆ์ไม่เพียงพอเนี่ย สามเณรไม่มีเนี่ยก็คือตรงนี้มันก็เป็นสถานที่รกร้าง มีแต่ขี้นกมีแต่อะไรมันก็รู้สึกว่ามัน สกปรกพอสมควรอย่างนี้ก็คือไม่มีใครดูแลปัดกวาด อันนี้ก็ก็ยังเป็นภาระสำหรับพระสงฆ์ท่านแล้วก็เป็นภาระสำหรับทางอุบาสกอุบาสิกาเหมือนกัน เสร็จแล้วเราก็จะเริ่มไหว้ ที่ของโยมมารดาบิดา แม่เขาเขียนมา นี่ก็เป็นสถานที่เก็บอัฐิของโยมมารดาบิดาของอาตมาภาพ อันนี้ก็เป็นโยมพ่อบันโยมแม่จวนสินเย็น เบื้องต้น ที่อาตมาเดินทางมาจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ต้องมา เขาเรียกว่ามาไหว้อัฐิของโยมมารดาบิดา ถึงแม้ว่าท่านจะต่างจากไปแล้วก็เพียงกาย แต่ว่า ความรักความผูกพัน ที่ลูกมีต่อมารดาบิดานั้นเนี่ยไม่เคยเสื่อมสลายไป เป็นธรรมเนียมของ บุตรผู้มีความกตัญญูเนี่ย จะต้องมาทำการกราบไหว้ ทุกๆครั้งที่เดินทางมาจากต่างประเทศสหรัฐอเมริกา ได้ครับ